เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา สิบ บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ เอ็ม วี ไอ พี นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ หนึ่ง เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง สาม เท่านะครับ โหลด ยู จี ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Crystal of atlan นะครับผม วันนี้มีคนถามมาเรื่องการลบตัวละครสร้าง ไอ ดี ตัวละครรองได้อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวมีขออนุญาตขึ้นเป็น step step ให้ดูนะครับ แล้วก็เป็นในส่วนการทำค่าดันพลัง สามหมื่น นะครับ แล้วก็การทำของของวันนี้เลย ถ้าเพื่อนๆทำของชมพูใส่เลเวลห้าสิบห้าทั้งตัวมันก็เล่นง่ายเลยครับ พลังก็จะประมาณ สามหมื่น ก็คือไกด์ทำค่าพลัง สามหมื่น ไปเลยแล้วกันนะครับ ใบบวกสิบสองหรือบวกสิบสามฟรีหาจากไหนนะครับ แล้วก็อ่าเดี๋ยวเราขออนุญาตมาเริ่มเลยแล้วกันครับ การลบตัวละครบางทีอาจจะสร้างผิดไง วิธีการลบตัวละครให้มาที่เมืองหมู่บ้านลูมี่นะครับ แล้วก็มาตรงจุดหมีนะครับ ตรงกลางล่างนะครับ เสร็จแล้วจะเจอหุ่นกระป๋องคุงนะครับ ผู้จัดการบัญชีอ่าเสร็จแล้วก็เลือกกดคำว่ากดลบตัวละครครับ ก็จะรอ cooldown ทั้งหมดคือเจ็ดวันนะครับ ก็ถ้าเกิดจะลบตัวไหนดีๆ ก็ลองดูตัวดีๆนะครับอ่ะต่อไปเป็นในส่วนสร้างตัวรองทำไมใช่ไหมครับเพราะว่าสร้างตัวรองได้ status ต่างๆครับอ่ะเพื่อนๆลองดูเห็นว่าเก่งรอบด้านอ่ะถ้าเกิดสมมติเรามีตัวละครสักตัวหนึ่งเลเวลหกสิบเห็นไหมครับ ถ้าเราไปปั้นตัวใหม่เนี่ยมันจะได้ เอ็กซ์ พี คูณ สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ จะช่วยทำให้เลเวลเราไวขึ้นด้วยนะครับ ก็คือสรุปถ้าเพื่อนๆอยากได้ status เพิ่มขึ้นก็แค่ไปปั้นตัวรองคนละอาชีพครับ แล้วก็เอ่อปลุกพลังคือให้มันเปลี่ยนคลาสตรงเลเวลสี่สิบห้าครับ อ่ะเดี๋ยวมีขึ้นรูปให้ดูนะ อย่างคนนี้คือเขาสามารถที่จะเลเวลสี่สิบห้าได้ทุกตัวเลยครับ เขาก็เลยบวก status แล้วบวกเยอะมากนะ บวกพอๆกับของทองในกาชาชิ้นหนึ่งเลยนะครับ ก็ค่อนข้างดีมากนะ เพราะนั้นเกิดเพื่อนๆที่มีเวลาว่างก็ควรทำครับ อย่างน้อยก็ช่วยทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นเยอะด้วยนะครับอ่ะ ต่อไปนะครับผม ถามว่าควรทำไหม อันนี้หมีบอกได้เลยว่าควรครับ อย่างน้อยก็พยายามปั้นทุกตัวละครครับ ให้เลเวลสี่สิบห้า นี่ status ก็จะบวกตรงนี้ อย่างของหมีที่หมีปั้นไปแค่สองตัวเห็นไหม status ก็ได้สามสิบด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็อย่าลืมมาทำครับ ทำ เอ่อ อย่าซ้ำอาชีพอย่างละหนึ่งแค่นั้นเองครับ ถ้าเกิดสมมุติตัวไหนซ้ำไปแล้วก็กดลบตัวละครทิ้งไว้เจ็ดวันแค่นั้นเองครับ อ่ะจบไปในส่วนการลบตัวละครกับทำตัวรองนะครับ อันนี้ก็มีคนถามคำถามมาค่อนข้างเยอะนะครับ อ่ะต่อไปเป็นในส่วนการทำของแดง ห้าห้า กับของฟรีที่เราซื้อมาเนี่ย อันไหนดีกว่าใช่ไหมครับ คืออันนี้บอกได้เลยว่าของชมพูอ่ะ ของชมพูตอนเลเวลห้าห้าดีกว่าของของเติมครั้งแรกครับ อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตพาไปให้ดูแล้วก็บอกวิธีทำด้วยนะครับ คือตอนนี้มีแนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่วันนี้ให้ทำของเลเวลห้าห้าแดงให้ครบให้หมดเลยครับ มันก็จะเล่นง่าย อันนี้หมีไม่รู้นะเขาเรียกแดงหรือชมพูบางทีหมีก็เรียกแดงบ้างชมพูบ้าง อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆ แต่ว่าขั้นที่ดีสุดคือขั้นทองนะครับ นี่ถ้าเรามาดูในส่วนการทำคือจะใช้เป็นในผงสีชมพูนี่ร้อยแปดสิบเห็นไหมมันทำสองขั้นต่อได้ ยังไงยังไงก็ดีกว่าอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นของฟรีจะใช้ได้ถึงแค่ห้าสิบ หลังจากห้าห้าเราก็ต้องทำของเองนะครับ แต่มันก็ช่วยเรามาได้ตั้งห้าสิบเวลนะ มันก็ทำให้เราเล่นสบายนะครับ ประมาณนี้ก็สำหรับใครที่เติมก็ลองคิดดูดีๆ แต่ก็เรามาดูเห็นป่าวว่าของฟรีพลังมันเยอะกว่า เพราะว่ามันบวกสิบครับ ถ้าถ้าเกิดเป็นอันนี้บวกสิบพลังเยอะกว่าแน่นอน ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าหมียังคราฟไม่ได้มันต้องเลเวลห้าห้า แล้วมันก็จะมีสายอันล่างเห็นไหมเลเวลหกสิบด้วยนะครับ เพราะงั้นอนาคตเราก็คงจะต้องทำเป็นของคราฟอย่างเดียว นี่คราฟอุปกรณ์นะครับ อ่ะของคราฟอุปกรณ์ได้จากอะไรก็คือไปลงด่านตีบอสครับผม แล้วก็เป็นในส่วนการคราฟเอาหินสีม่วงตะกี้มากดคราฟได้ประมาณนี้นะครับ กดไปที่ของเลยครับ มันก็จะบอกอยู่ว่าให้เราไปทำอะไรได้บ้างนะครับ เราก็ไปหามันแค่นั้นเองครับ อ่ะต่อไปเป็นในส่วนถุงมือนะครับ กางเกง กุ้งเกง อันนี้มีขออนุญาตบอกเลยว่าสำหรับวันนี้ให้เพื่อนๆคราฟของเนี่ย สีชมพูให้ห้าสิบห้าให้หมดเลยครับ ถ้าเพื่อนๆคราฟห้าห้าหมดตอนนี้พลังจะเกือบ สามหมื่น จะทำให้เราเล่นผ่านด่านง่ายมากครับ เอ่อ อันนี้ได้จากการตีบอสครับ ตีบอสอินลิส บอสตัวสุดท้ายอ่ะ มันจะเก็บจิ๊กซอว์มาแล้วก็ทำแต่มีแนะนำว่า เอ่อ ถ้าทำได้มันก็ดีแต่ว่ามันต้องเก็บจิ๊กซอว์เยอะ มีก็เลยแนะนำให้ทำเป็นของชมพูห้าห้าไปก่อนในตอนนี้ นั่นก็คือตรงนี้นะครับ แต่อาวุธตอนนี้ยังทำไม่ได้แต่ว่าเพื่อนๆเก็บของไว้ทำก่อน เก็บของไว้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ห้าห้าก็กดทำเลยครับ แล้วก็อัพขั้นก็ตีแรงบรรลัยเลย เสร็จแล้วก็มาทำชมพูห้าห้าให้หมดเซตตรงนี้ก่อน โดยที่พวกนี้มันจะมีเซตอยู่ครับ เห็นไหมใส่ตั้งแต่สองชิ้นสี่ สอง เอ่อ สี่กับหกนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆควรจะใส่ให้ครบครับ แต่จะมีพวกเครื่องประดับ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีชมพูแดง เราสามารถชมพูแดงห้าสิบ เราสามารถข้ามมาทำห้าห้าได้ใช้ของนิดนึงนะครับ อ่ะเจ้าหินฟ้าหาจากไหนอ่าหินฟ้าได้จากการตีบอสเลยครับเออโลกทดลองมิติว่างเปล่าเป็นเป็นเปิดตอนห้าสิบนะห้องใหม่นะครับเพื่อนๆเข้าไปเล่นได้เลย ต่อไปเป็นในส่วนใบกดไปที่ เอ็น พี ซี เลยครับ เออแต่ว่าเราสามารถซื้อขายกับผู้เล่นได้แต่ไม่มีคนขายนะครับณตอนนี้ ส่วนใบคราฟตรงนี้ให้กดไปที่ร้านมิติว่างเปล่ากดไปซื้อได้เลยครับใบละหมื่น ตอนนั้นในส่วนวันนี้เพื่อนๆควรทำของชมพูให้ห้าห้าให้หมดครับใส่ครบเซตก็โอ้โหตีแรงบรรลัยเลยครับมันก็ทำให้เราเล่นผ่านด่านง่ายนะครับก็ทำให้เราพลังสามหมื่นง่ายๆด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นประดับที่เพื่อนๆมีของชมพูห้าสิบก็สามารถข้ามมาทำห้าห้าได้เลยก็เออใช้ของนิดเดียว ประมาณนี้นะครับ อ่ะต่อไปเป็นในส่วนไกด์การอัพค่าพลังนะครับผม เออเดี๋ยวมีขออนุญาตบอกก่อนวิธีการหาใบบวกครับบวกเอ่อสิบสองบวกสิบสามฟรีนี่เลยมาตีดวลเชื่อมสัมพันธ์ตรงนี้เลยครับมันจะมีแจกครับนี่ตั้งแต่คนนี้ไปเห็นไหมบวกสิบสองนะครับ อ่าแล้วก็นี่บวกสิบสองอ่าเห็นไหมครับแล้วก็เป็นในโซนบวกสิบสองมีถึงสามคนก็พยายามตีชนะให้ได้ครับ เสร็จแล้วมันจะมีใบตีบวกสิบสามอยู่ใบหนึ่งแต่ว่าใบบวกสิบสามใบนี้นี่มันจะไม่จำกัดเลเวลนะครับหาจากไหนก็คือให้เราไปเปิดในกาชานี่เองนะครับ นี่วิธีการใช้งานทำอย่างไรนี่กดไปที่ใบใช้เลยเห็นไหมครับใบบวกสิบสาม ใบบวกสิบสามใบนี้ไม่จำกัดการใช้งานเลเวลด้วยถ้าเกิดเป็นใบอื่นจะจำกัดสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบอะไรอย่างนี้นะครับ แต่มีแนะนำว่าอย่าเพิ่งใช้นะรอพรุ่งนี้ทำอาวุธชมพูห้าห้าก่อนครับไม่งั้นถ้าเกิดเพื่อนๆใช้ตอนนี้พรุ่งนี้ไปตีบวกบวกมันก็จะลดไงหมีพูดถูกไหมครับ มันก็จะไม่คุ้มนั่นเอง วิธีการหาใบตีบวกสิบสามก็คืออันนี้สักของหมีนะก็คือตีเอ่อเปิดกาชาหมีได้หมีฟุกได้อยู่อ่ะมันจะออกมาเป็น tier S เลยครับ มันจะได้ใบเป็นส่วนใบกาชาบวกสิบสามแต่เพื่อนๆเก็บเอาไว้ใช้กับของที่ดีที่สุดของเราดีกว่านะอย่าไปใช้แบบ เอ่อใช้แล้วแป๊บนึงแล้วเปลี่ยนอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราไปบวกบวกมันลดมันไม่คุ้มนะครับประมาณนี้ อ่าเดี๋ยวมีขออนุญาตพูดถึงต่อไปเป็นในส่วนไกด์การเพิ่มพลัง สามหมื่น นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆวันนี้พลัง สามหมื่น ได้เกมก็จะเล่นง่ายไปเลยครับแบบเข้าไปไม่ไม่รู้นะอาชีพหมีนี่คืออันติสองทีสลับวนนิดนึงก็อันติทีก็ชนะเลยครับประมาณนี้ อันดับแรกไกด์พลัง สามหมื่น ขึ้นไปก็คือให้ทำค่าของเอ่อชมพูของวันนี้ห้าห้าใส่ครบเซตเลยครับแล้วก็ตีบวกสิบสองบวกสิบบวกสิบสองทั้งตัวแค่นี้ก็คือ บวกเยอะมากแล้วครับ ถ้าเกิดสมมุติเรามีของที่เป็นเหมือนกันอย่างเช่นปอกมือปอกมืออย่างเงี้ยเราสามารถโอนบวกได้แต่ว่าบวกเนี่ยจะต้องมีมากกว่าบวกสามนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดสมมุติแขนหมีบวกห้าหมีก็ต้องไปเอาปลอกแขนเก่าบวกแปดขึ้นไปถึงจะโอนได้ถ้าบวกน้อยกว่าจะโอนไม่ได้นะครับแต่เวลาโอนก็จะบวกลดไปประมาณ สองถึงสาม ขั้นนะครับเพื่อนๆก็ลองเลือกดูให้ดีครับพยายามแบบเออจริงๆหมีหมีแนะนำว่าใส่แค่บวกเจ็ดบวกสิบก็พอแล้วแล้วก็เก็บใบบวกสิบสองบวกสิบสามไว้ใช้ end game ไว้ใช้ของหกสิบดีกว่าครับมันก็จะได้จบเลยอะไรประมาณนี้เพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆไปใช้ห้าห้าไปเปลี่ยนหกหกอีกใช่ไหมมันก็จะบวกลดลงไปอะไรอย่างนี้ อ่าต่อไปเป็นส่วนการใส่ตาอุปกรณ์นะครับก็พยายามหาของเอ่อของชมพูมาใส่ครับของชมพูจะบวกเยอะสุด ไม่สิต้องบอกว่าสีทองแต่สีทองหมียังหาไม่ได้ครับก็เลยใส่สีชมพูไปก่อนเรามีอะไรเราใส่ไปก่อนตรงนี้บวกพลังเยอะนะครับ คือมันอัพขั้นเนี่ยคือใช้ตาหน้าเหมือนกันนะเอามาอัพแต่ว่าอย่าพึ่งหมีแนะนำว่าให้ใส่ครบก่อน เพราะว่าอย่างของหมีเห็นไหมดูดิของยังว่างเยอะมากครับขาดแบบโอ้โห เราต้องหาครบก่อนนะครับไม่งั้นก็น่าจะลำบากแน่นอน อ่าต่อไปเป็นในส่วนเรื่องวงจรนะครับวงจรพยายามหาทองใส่ครับ ทองจะดีที่สุดรองลงมาคือชมพูนะครับสำหรับคนไม่ทราบนะครับ พอเรามีของทองเสร็จแล้วก็ให้กดตีบวกอัปเกรดเลยครับของทองจะมี option ที่มากกว่าหนึ่ง op ด้วยเพราะงั้นยังไงมันก็ดีกว่าแน่นอนนะครับ พยายามเน้น option อะไรก่อนเน้นอัตราติดคีย์ครับแล้วก็โจมตีหลักๆในช่วงนี้ก็เน้นแค่นี้ไปก่อนครับแค่นี้ก็ได้เปรียบ อ่ะอย่าลืมเอาวงจรที่เราไม่ได้ใช้มากดอัพด้วยนะครับมันจะได้บวก status เราเยอะๆนะครับบวกพละพลังเยอะๆ เนี่ยบวกมาตั้งสองร้อยนะ อัพตีให้หมดเลยครับเน้นของทองไปก่อนนะถ้าเป็นไปได้ของทองก็ได้จากผ่านดันผ่านบอสนะครับ แล้วก็ผ่านหออ่ะที่เล่นสี่คนอ่ะไปไกลๆ ห้าสิบหกสิบขึ้นไปนะครับ นี่โหพลังขึ้นบานเลยครับสบายสบายใสใส แต่ถ้าเกิดสมมุติเราไม่มีทองเราเราเรามีชมพูก็ใส่ชมพูก็ได้ครับแล้วเดี๋ยวเรามีทองค่อยเอา เอ่อ ค่อยเอาทองไปกินชมพูก็ได้ครับถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆหาไม่ได้จริงๆอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดสมมติเราไม่อัพเลยพลังมันก็หายเยอะถูกไหมครับ ถ้าเราใส่ของทองทั้งตัววงจรทั้งตัวเนี่ยสีทองหมดเลยบวกสักสิบขึ้นไปนี่ก็คือพลังบวกเยอะครับมันจะมีโบนัสต่างๆด้วยนะครับ นะ พลังชิ้นหนึ่งก็บวกร้อยสองร้อยอ่ะ สิบชิ้นก็บวกเยอะนะครับ แล้วก็ไอ้พวกวงจรสีชมพูเนี่ยอย่าเพิ่งกินนะ มีแนะนำเพราะว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีปลดครับ ถ้าเพื่อนๆดูช่องเห็นบ้างมันจะมีช่องสองช่องสามช่องสี่ใส่ด้วย เพราะนั้นก็เก็บแผงวงจรชมพูไว้แล้วกัน ทองอ่ะไม่ควรกินเพราะว่าทองมันดีสุดถูกไหมทองก็เอาไว้ใช้เองแต่ชมพูอาจจะเก็บไว้บ้าง เพราะว่าเกิดเราปลดเลเวลใส่ได้ขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็คุ้มกว่า อันนี้หมีไม่แน่ใจมาใส่สี่หรือสองช่องได้แต่ว่าช่องล่างอะใส่ได้แน่นอนแต่ยังไม่ปลดนะครับ อ่าต่อไปเป็นในส่วนแฟชั่นบางคนถามแฟชั่นบวกไหมบวกครับเนี่ยดูอาวุธอันนี้ได้เลยหมีเปิดกาชามาได้นะพลังขึ้นที่ขึ้นมาประมาณ พันสองร้อย นะครับระบบ status คืออย่างละหกสิบเลยคือบวกเยอะครับคือทำมันช่วยทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นเยอะนะครับประมาณนี้ อ่าต่อไปเป็นส่วนการอัพ skill นะครับขึ้นไม่เยอะแต่ก็ขึ้นครับขึ้นประมาณ สิบยี่สิบ ก็พยายามอัพ skill ที่เราใช้นะอย่าไปอัพมั่วนะครับ ถ้ามัน skill เราไม่ใช้เราไม่ต้องไปอัพครับ คือ skill มันใช้ไม่เหมือนกันนะอย่างถ้าเกิดสมมติหมีไปเล่นบูใช่ไหมหมีก็ไม่ใส่ไม่ไม่อัพ skill barrier แต่เล่น พี วี พี หมีเล่น barrier นะครับ อ่ะเพื่อนๆก็อย่าลืมไปทำตัวรองด้วยครับมันได้ status ต่างๆเพิ่มขึ้นเยอะมากก็ช่วยทำให้เราเก่งขึ้นเยอะเห็นไหมของหมีก็หมีทำไปแค่สามตัวหมียังบวกสามสิบเลย อ่ะต่อไปเป็นในส่วนสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับสัตว์เลี้ยงบวกเยอะนะ ไอตัวปืนนี้ได้มาจากการเติม pass ครับ นี่ ถามว่าเก่งไหมเก่งโคตรครับมันยิงแรงมากยิงแรงกว่าตัวแจกเยอะก็เผื่อใครอยากจะเติม pass ก็สามารถจัดได้ pass เออขั้นสองขั้นสามเดี๋ยวทำ level pass ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะมีแจกเรื่อยๆครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะอัพเลเวลเต็มได้แล้วก็ยิงแรงโคตร ก็น่าจะเป็นรองแค่ตัวเติม แต่มันก็คือเก่งมากแล้วครับเป็นตัวเติม pass ที่แบบไม่ไม่ได้แพงอะไรมากแต่ก็ขั้นสามได้ถ้าเทียบกับตัวฟรีอ่ะเพื่อนๆดู status ต่างๆเห็นป่ะถ้าเราไปดูไอ้ตัวปืนมันจะบวกเยอะกว่าด้วยนะครับประมาณนี้ไอ้สองตัวสองตัวสามตัวฟรี ตัวหนึ่งมันบวกเอ่อ damage critical หายากนะ damage critical เกมนี้หาค่อนข้างยากกับอัตราคีนะครับเพื่อนๆสามารถเติม pass ได้ตรงนี้เลยครับ อ่าเดี๋ยวมีให้ดูเห็นไหมเดี๋ยวมันจะมีแจกเหรียญเห็นไหมนี่มีแจกเหรียญครับอัพดาวที่สองแล้วก็แจกอีกเหรียญหนึ่งก็อัพดาวที่สามเต็มแล้วก็ได้ของแบบใบตีบวกได้เยอะมากนะ pass อะมีว่า pass คุ้มอยู่บวกสิบสองบวกสิบสามแจกเยอะ นะฮะมีแจกโอ้เยอะครับมีว่า pass คุ้มอะถ้าเกิดสายเติมน้อยก็เอาเป็นรายเดือนก็ได้ครับรายเดือนกับ pass ก็ได้ถ้าถ้ามีงบประมาณก็ควรเติมครับ ถ้าคิดว่ากะว่าเล่นแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยสนุกก็ลองเติมได้ อ่านี่มีสรุปเรียบร้อยให้หมดนะครับการลบ ไอ ดี อ่าเอ่อการลบตัวละคร เอ่อ การสร้างตัวรองเพราะอะไร ไกด์ค่าเพิ่มพลัง สามหมื่น แล้วก็การทำของชมพู ห้าห้า ใส่ทั้งตัว แล้วก็เป็นในส่วนของฟรีเนี่ย เราใช้ได้ถึงเลเวลอะไร สรุปก็คือใช้ได้ถึงแค่ ห้าสี่ พอ ห้าห้า เสร็จเรา craft อาวุธชมพูเสร็จมันก็อัพระดับอีกสองระดับไงก็ดีกว่าอยู่แล้วครับ ประมาณนี้ โอ้ ขอบคุณมากครับ ผมกดถูกใจให้ทุกคนนะครับผม ยินดีเป็นอย่างยิ่งยวดเลย อ่ะ ก็อันนี้ก็เป็นไกด์แนะนำผู้เล่นนะครับสำหรับ Crystal of atlan นะครับ เผื่อใครมีคำถามอะไรก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้สำหรับเกมนี้เพราะส่วนตัวหมีเล่นแล้วหมีรู้สึกสนุกมากนะ <laughs> สำหรับหมีอ่ะ เออ ยิ่งไปเล่นในคอมยิ่งโคตรมันเลย เออ อัพเลเวลไวใช่ไหมครับ ก็ลง Normal กับ Elite ให้จบเนื้อเรื่องให้หมดเสร็จแล้วก็มาลงตีบอสตรงนี้เห็นไหมครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นสายเติมเขาจะปั๊มพลังงานครับ ก็จะซื้อพลังงานมาลงเห็นป่ะมันจะ เอ็กซ์ พี อยู่ที่แสนหนึ่ง แค่เนี้ยบางคนก็สามารถเลเวลพุ่งได้เลย อย่างสุลต่านมันก็จะเลเวลมากกว่าหมี สองสาม เวลนะครับ ก็อันนี้สามารถจัดได้ครับ เติมค่าพลังงานแล้วก็ลงอัดลงอัดเอเนี่ยไอวงกตม่านหมอกไปเรื่อยๆครับ แค่นี้ก็เลเวลไวแล้วประมาณนี้นะครับ อ่าเผื่อใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับเกมนี้ก็มาใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนหรืออยากให้ทำอะไรก็บอก